สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้าเรามาถึงวันเสาร์ที่2เทศกาลมหาพรต วันนี้เราฟังเรื่องลูกล้างผลาญ และเรียนรู้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผ่านทางนิทานนี่นะครับ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ยังไม่พอเป็นความรักที่สุดอดทนของพระองค์ ในทุกสมัย จนถึงวันพิพากษาบุญพร้อมนั่นแหละพี่น้อง ลูกล้างผลาญคือพวกเราเอง แต่ละคนก็ที่ไม่พอใจในความรักของพระเจ้า ขอส่วนแบ่ง และเมื่อได้ส่วนแบ่งแล้วก็เดินทางไปเสี่ยงโชค แต่ละโชคที่ได้ก็มีแต่โชคร้าย จึงระลึกถึงความรักยิ่งใหญ่ของบิดา และกลับมาหาบิดาเสียใหม่ พี่น้องคงได้ยินเรื่องของโนเบล มีรางวัลโนเบลที่เขา ให้แก่คนที่เก่งๆเนี่ยทุกปี มีการสรรหาคนที่ทำประโยชน์ให้แก่โลกในสาขาต่างๆและให้ไปรับรางวัลที่ประเทศสวีเดน ก็มีคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาด้วย นายอัลเฟรดโนเบลเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นชื่อของเขาทั้งครบ เขาเป็นนักเคมี และเป็นวิศวะชาวสวีเดน เขาประดิษฐ์ประดอยทำระเบิดต่างๆได้สำเร็จ ในปี 1896 และได้ขายสินค้าต่างๆจนสร้างความร่ำรวยให้เขาและครอบครัว แต่ในเวลาเดียวกันมนุษยชาติ มองหน้ากันแล้วก็ เอาระเบิดของเขาเนี่ยไปฆ่า ประเทศแล้วประเทศเล่าสังคมแล้วสังคมเล่า เขามีความร่ำรวย รวยมากๆสมัยก่อนนี่คนยังสร้างระเบิดไม่ได้เนี่ย แต่ในปี 1888 เขาตกใจ แทบช็อก เมื่อหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเขาตายแล้ว แล้วก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อ ระเบิด ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายมนุษย์ นับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ย เป็นการเขียนผิด เขียนข่าวผิดคน คือเป็นน้องชายของเขาต่างหากที่ตาย จากนั้นก็ตามโลกมองเขาเป็นเจ้าพ่อแห่งระเบิด นั่นคือเขาเป็นเอเย่นแห่งความตาย เขาจึงตั้งใจเปลี่ยนภาพพจน์ของตน สำนึกผิดในการที่กระทำไปแล้ว และต้องการให้โลกจำเขาในสิ่งดีๆ และให้สวรรค์เมตตาเขา เขาจึงตั้งกองทุนรางวัลโนเบิลที่พี่น้องได้ยินนั่นแหละ ด้วยเงินที่ได้มาจากการขายอาวุธขาย ระเบิด แต่แล้วเขาก็เอาเงินนี้ไปช่วยประเทศต่างๆเพื่อเป็นการลบล้างบาปกรรมที่เขาได้สร้างมา เขาเป็นเหมือนลูกล้างผลาญที่พระเยซูเจ้าเล่าในวันนี้ พี่น้องครับ มนุษย์ทุกคนเคยเป็นเหมือนลูกล้างผลาญ แต่เมื่อกลับมาหาพระบิดาแล้วเนี่ย พระองค์ไม่เคยปฏิเสธ พระองค์อ้าแขนรับ และพระองค์ก็อวยพรให้เรามีความสุข นี่ต่างหากที่ทำให้เราเข้าใจว่า มนุษย์เราแม้จะอ่อนแอ แม้จะทำบาปมากมาย แต่เมื่อเรากลับมาหาบิดา แล้วเนี่ย เราก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ฉะนั้นในช่วงมหาพรตพี่น้อง ถ้อยคำที่บอกว่าจงกลับใจและเชื่อในพระวรสารเถิด กลับใจก็คือกลับมาหาพระบิดาเจ้าและเชื่อในความรักของพระองค์ไงล่ะ ก็ขอพี่น้องจงได้รับพระพรของพระบิดาเจ้าครับสวัสดีครับ